โอเค
โอเคก็ งั้นเดี๋ยวผมลงลึกตัว Tool เลยแล้วกันเครื่องมือที่ใช้
ได้ ได้
นะครับก็ตะกี้พูดถึงไปแล้วตัวหนึ่งก็คือตัว True Hit ใช่ไหมครับก็เป็นตัว วัดดั้งเดิมนะครับนอกจาก True Hit ละ True Hit ก็วัดในแง่ของคนเข้าใช้เว็บไซต์มากน้อยแค่ไหน Page View เท่าไหร่แต่ว่า True Hit มันก็มีข้อจำกัดคือมันก็วัดได้ประมาณหนึ่งวัดได้ไม่ลึกซึ้งเท่ากับ Google Analytics นะครับเพราะฉะนั้นเราติด2ตัวเลย นะครับซึ่งมีข้อดีเหมือนกันติด2ตัวเนี่ยมันมีข้อดีว่าบางทีเราไปปรับจูนบางอย่างทำให้ Analytics เดี้ยงไป บางทีตื่นเช้าขึ้นมาเฮ้ย traffic ตกดิ่งเหวออกไปเช็ค True Hit อ๋อไม่ตกอ๋อเพราะอะไรคือถ้ามี2ตัววัดมันก็จะช่วยให้เราทดแทนกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ Google Analytics เป็นตัววัดที่ใช้อยู่หลักๆนะครับแล้วก็ tool อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าดีมากเลยนะครับก็คือตัว Google Tag Manager นะครับถ้าคนทำเว็บไซต์เนี่ยการใช้ Google Tag Manager เนี่ยมันจะ ช่วยให้ ชีวิตเราวัดผลทุกสิ่งได้ นะครับยกตัวอย่างเช่น เรียกว่า คนเข้ามาใช้เว็บไซต์เราแล้วคลิกปุ่มนี้กี่คนอะไรเงี้ยเราทำได้หมดเลย นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปแตะ coding เลย นะครับหมายถึงว่าปกติเวลาเราจะวัดบางอย่างใช่ไหมฮะโดยปกติวิธีการปกติก็คือต้องไปให้โปรแกรมเมอร์ใส่โค้ดเข้าไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเราใช้ Google Tag Manager เป็นเราฝั่ง Marketing เนี่ย ต้องพอถ้าพอมีความรู้ทาง coding นิดนึงเราแค่ไปใส่ coding บางอย่างแล้วเรา track ได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องไปรอฝั่ง development
อ๋อไอตัวนี้ที่เขาเรียก UTM ไหมฮะ ใช่ป่ะ
UTM ตัวนั้นจะเป็นตัว track ฝั่งของ Google Analytics
ครับครับ
มัน Google Tag Manager ตัวย่อมัน GTM
GTM อ๋อ
ครับ Google Tag Manager เป็น tool ของฟรีของ Google ใช้ดีมาก
ครับ
ครับก็แนะนำ
เพิ่งเคยได้ยินเดี๋ยวจะไปใช้ครับขอบคุณครับพี่
ได้ครับตัวนี้ดีมาก
ขอด้วยครับเดี๋ยวเอาไปใช้ด้วย
Google Tag Manager ดีมากแต่สุดท้ายละ Google Tag Manager ผมก็ใช้ในการวัดว่าคนเข้ามาใช้เว็บไซต์เราแล้วคลิกออกไปสู่ร้านค้ากี่คนอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ใช้ตัวนั้นแต่สุดท้ายละ Google Tag Manager ก็ยังทำได้ไม่ลึกพอเราก็พัฒนาโปรแกรมในการวัดผลเองอีกด้วย นะครับก็พัฒนาเองเลยว่าคนเข้ามาเว็บไซต์เราคลิกออกไปร้านค้า A กี่คน
ครับ
คลิกสินค้าอะไร แล้วคลิก ไปแล้วแล้วไปซื้อสินค้าไหมระบบพวกนี้มันค่อนข้างลึกละมันเป็นการวัดผลข้ามแพลตฟอร์มหมายถึงคนเข้ามาเว็บไซต์เราเสร็จปุ๊บเนี่ยคลิกออกไปร้านค้า A แล้วไปซื้อไหมเนี่ยเราวัดไม่ได้ละเราเลยต้องพัฒนาโปรแกรมขึ้นมาสักตัวหนึ่งอะฮะแล้วเราเอาสคริปต์ตัวนี้ไปไว้ที่ร้านค้า A ถ้าคนคลิกไปจากเว็บไซต์ไพซ่าไปที่ร้านค้า A แล้วมีการซื้อของภายใน30วันระบบมันจะยิง มาหาระบบเราว่าอ๋อมีการซื้อขายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นร้านค้าเข้ามาดูระบบเราก็รู้ผลว่าโอเค
อืม
มีคนเข้าไปมีการซื้อขายเกิดขึ้น ซื้อยอดมูลค่าเท่าไหร่กี่บาท ซื้อด้วยจ่ายทางช่องทางไหนก็รู้หมดเลยฮะ
ก็คือเหมือนวิเคราะห์พวก marketing funnel
ก็ใช่
ที่มี awareness มี conversion แล้วก็มีการซื้อ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับว่าคลิกไปเสร็จปุ๊บแล้วเกิดการซื้อขายไหม เพราะฉะนั้นโดยสุดท้ายแล้วถ้าอยากจะวัดผลลึกๆของผมเองเนี่ยต้องพัฒนา tool ในการวัดขึ้นมาด้วย